โอเคก็มาเจอกับ addon แรกนะครับผม addon ที่ช่วยในการตัดไม้นะครับผม การตัดไม้ทีละบล็อกจะไม่มีอีกต่อไปในเกมนี้นะฮะถ้าคุณลง addon นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะกดย่อนะครับผมและทำการตัดไม้เลยครับ ปึ๊บ ทีนี้นะฮะไม้มันก็จะร่วงมาให้เราหมดเลยนะครับผมทีนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นในการเล่น Minecraft นั่นเองนะครับผมส่วนเจ้า addon ตัวนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมไปชมกับ addon ต่อไปเลยนะฮะบอกเลยว่า addon นี้ก็ใช้ง่ายมากเลยนะครับผม addon ที่หนึ่งครับผม โอเคสำหรับเจ้า addon ต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือ addon กระเป๋านั่นเองนะฮะที่จะช่วยในการเพิ่มช่องเก็บของของคุณให้มากขึ้นนั่นเองก่อนอื่นนะฮะเราต้องมีหนังนะฮะ มีกล่องแล้วก็มีเชือกนั่นเองนะฮะผมโอเคเมื่อกี้กดผิดนะก่อนอื่นเลยฮะคุณจะเห็นเอ่อสัญลักษณ์ตรงนี้นะกลางหน้าจอใกล้ๆเอ่อเนี่ยใกล้ๆเลือดนะฮะตรงนี้นะครับผมเรามันก็คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเรามีกระเป๋าอยู่ในตัวหรือเปล่าตอนนี้คือมัน มันโปร่งแสงอยู่คือมันไม่มีนะครับผมโอเคเราก็มาตรงนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเราต้อง craft เจ้าสิ่งนี้ก่อนครับ remove backpack นะฮะเอาไว้ถอดกระเป๋าออกจากหลังนั่นเองคือถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้จะถอดไม่ได้นะต่อไปนะผมก็คือกระเป๋านั่นเองนะฮะมันจะใช้หนังทั้งหมดสามอันเชือกสองกล่องหนึ่งนั่นเองนะฮะเราก็ craft มานะครับผมทีนี้วิธีใส่ก็ วาง ปุ๊บ นี่นะฮะกระเป๋านี่ฮะ backpack มีชื่อขึ้นนะฮะจะได้หาเจอนะฮะเวลาอยู่ที่มืด นี่ก็ open ได้นะครับนี่เอาของไปใส่ได้เลยนะฮะ มีช่องค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับดูนี่ฮะเออมีช่องเยอะมากเลยทีนี้เราก็เดินเดินไปใกล้นะฮะมันก็จะใส่ให้เราอัตโนมัติฮะเห็นไหมมันไม่โปร่งแสงแล้วนะครับไอจุดตรงนี้นะฮะไอไม่ใช่จุดสัญลักษณ์กระเป๋านะฮะ ตอนนี้ก็คือมันอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเออ ทีนี้ก็เดินทางได้สะดวกเลยเรียบร้อย <laughs> ต่อไปนะฮะวิธีถอดออกนะฮะเราก็คลิก ปุ๊บ นี่นะ กดไปที่เจ้า remove backpack นะฮะแล้วก็กดค้างที่หน้าจอนะฮะกระเป๋าก็จะเด้งออกมาฮะแล้วก็เปิดเราก็หยิบของออกมาได้เลยนะฮะ ซึ่งเป็น add-on ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะฮะต่อการลงเหมืองนะฮะเวลากระเป๋าเราเต็มอะไรอย่างงี้นะฮะเออ เห็นไหมมันดีมากเลยเวลาช่องเก็บของเต็มไม่ใช่กระเป๋าเต็มเมื่อกี้พูดผิดขอโทษนะครับโอเคไปรับชมเจ้า add-on ต่อไปเลย โอเคสำหรับเจ้า add-on ต่อไปนะครับนั่นก็คือ add-on ที่ทำให้เรานะฮะถือพวกท็อตหรือสิ่งของอะไรก็ตามนะฮะที่เกี่ยวกับไฟเนี่ยฮะหรือมีความสว่างนะฮะมันก็จะสว่างในมือเราให้เลยนะฮะหมดปัญหาไม่มีท็อตในการลงเหมืองนะฮะดูดิ นี่นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะไม่ใช่แค่ท็อตอย่างเดียวฮะตะเกียงก็ได้นะแต่ฮะแต่ไฟมันจะ soft ลงนะฮะดูแบบดูแบบอ่อนลงฮะอันนี้ยิ่งหนักเลยนะฮะอันนี้สว่างอยู่นะถ้าไม่รู้ว่าในจอมองเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันก็สว่างนะฮะแบบนี้เลยนะนี่ฮะ คือบล็อกอะไรก็ตามนะฮะหรือสิ่งของที่มันแบบมีไฟนะฮะหรือมีความสว่างเนี่ยมันก็จะสว่างให้เราเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ถังลาวาก็ได้นะฮะ แล้วก็พวกนี้นะฮะยังไม่รวม Creeper Charge หรือเจ้าหมึกเรืองแสงนะฮะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะฮะ เออนั่นเองนะฮะมีหลายๆอย่างนะฮะในเจ้า addon ตัวนี้นะถือว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม เป็นไงล่ะฮะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผมลิงก์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนี่นะฮะเรามันก็จะ soft ลงนี่นะ โอเค ไปไปรับชม addon ต่อไปได้เลยนะผม
โอเคสำหรับเจ้า addon ต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือ addon เสียงถ้ำที่สมจริงนั่นเองนะครับผมมันจะช่วยให้การลงเหมืองของคุณนะฮะเสียงข้างในเนี่ยนะฮะมันจะสมจริงมากขึ้นนะมันจะมีเสียงสะท้อนเสียงเดินบนบล็อกแต่ละบล็อกเนี้ยจะไม่เหมือนกันด้วยนะฮะเออมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมเชิญรับชมเสียงได้เลยนะฮะเออ ลองแบบใส่หูฟังฟังดูนะครับผม โอเคสำหรับเจ้า addon ต่อมานะครับผมนั่นคือ addon Animation นะฮะทำให้เอ่อการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตต่างๆในเกมนี้นะฮะดูสมจริงขึ้นนะครับผมอย่างแรกนะฮะมาดูเจ้าไก่นี่ฮะ ปกติไม่มีอะไรฮะพอเราตีมันตายนะครับผมปุ๊บนี่ฮะมันก็จะนอนตายอย่างนี้เลยฮะแล้วก็มีเลือดออกด้วยนะฮะเมื่อกี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็ซอมบี้นะครับผม นี่นะฮะซอมบี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเดินมันจะดูสมจริงขึ้นเยอะเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะรอให้มันไล่ villager villager ก็เหมือนกันนะครับเอานี่ไง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะ villager ก็ท่าเดินสมจริงขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับผมสำหรับเอ่อแอนิเมชันดูดิฮะแอนิเมชันการตีก็ดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ เห็นไหมฮะ โอเคต่อไปเป็นเจ้า phantom นะฮะนี่ฮะมันจะมีแอนิเมชันกางปีกขึ้นมานะฮะเพราะว่า patch เก่ามันไม่มีนะครับผมอืมไม่รู้ทำไม <laughs> ทำไมเขาถึงไม่ให้มันแบบกระพือปีกอ่ะไม่ใช่กางปีกดิเออเขาเรียกกระพือปีกนะฮะเออเห็นนะมันดูดูดีขึ้นเยอะเลยครับผม โอเคต่อไปก็คือเจ้าแมงมุมนะฮะผม นี่ฮะ เห็นไหมครับดูแบบ น่ากลัวขึ้นเยอะเลยฮะดูดิ แบบดูดีนะฮะ เออ เห็นไหมฮะ แล้วก็เวลามันตายมันก็จะแบบ ลงไปนอน ปุ๊บ แอะตีลังกาลงไปนอนกับพื้นอย่างนี้เลยฮะ คือเป็นอะไรที่ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอเค ต่อไปก็คือนี่ฮะ ปึ๊บ มาขึ้นมา เห็นไหมฮะ อ้าวมีวิลเลเจอร์ตายละ วาง ปึ๊บ เห็นไหมฮะ แอนิเมชันถือขวานนะฮะ ดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ เห็นไหม บอกเลยว่าดีมากๆเลยฮะ แล้วก็เวลามันตาย เราตีมัน ปึ๊บ มันก็จะลงไปนอนนี้ ทำหน้าเศร้า แล้วก็ตาย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
โอเคสำหรับ addon ต่อมานั่นก็คือ addon ที่มีชื่อว่า Eye in the Dark หรือดวงตาในความมืดครับผม ตามชื่อเลยครับ อยู่ในความมืดครับ มันจะเกิดมาในสถานที่ที่ไม่มีแสงไฟนะฮะ แล้วก็มันจะมีอยู่สองแบบครับผม แบบที่ตาเป็นธรรมดากับแบบตาเป็นสีแดง เมื่อตาเป็นสีแดงเมื่อไหร่นั่นคือมันเห็นคุณนะครับ แล้วมันก็จะเดินหรือวาร์ปเข้ามา ตีผู้เล่นนะครับ ใช่ แล้วผู้เล่นคนนั้นก็จะติดสถานะพิษครับผม ซึ่งเมื่อเราพบเห็นเจ้าตัวนี้นะครับ ให้เราโจมตีมันเลยนะครับ หรือว่ามองหน้ามัน หรือว่าก็ปักท็อตแล้วครับ แล้วมันก็จะหายไปเลย หรือมันจะตายเลยครับผม หรือเราจะโจมตีมันก็ได้ครับ โจมตีแค่ทีเดียวมันก็จะหายไปเลยครับผม โอเค และ addon สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ได้แก่ addon ที่มีชื่อว่า New Mutant Creature นะครับผม เป็น addon ที่รวมพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์นะครับ มาไว้ใน addon นี้ addon เดียวเลยนะ มีเยอะมากเลยครับ ทั้งซอมบี้ creeper เอ่อ golem หรือ Enderman อะไรต่างๆนะครับผม มีค่อนข้างเยอะมากๆใน addon นี้ ซึ่งผมยังเอามาไม่หมดนะ ผมอยากให้เก็บเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่โหลด addon นี้ไปเล่นนะครับ คุณจะว้าวกับ addon นี้แน่นอนครับผม มันเป็น addon ที่สนุกมากเลยครับผม ผมลองเล่นดูแล้วครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกด Subscribe คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บอกไว้ก่อนเลยว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องนี้มาตลอดขอบคุณที่ติดตามผมนะ ขอบคุณที่ไม่กด unsubscribe นะฮะเพราะว่าผมหายไปหนึ่งปีแล้ว กลับมาก็ Subscribe ก็ยังมากกว่าเดิมอีกครับผมตั้งสามร้อยคนเนี่ยครับเพิ่มมาตั้งเยอะเลยครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ